สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ป๊าโต มาอยู่บ้านเพราะว่าน้ำเต็มอยู่พี่น้อง มื้อนี้มา เขาเอื้อยเพิ่นจ้างคนดำนา วันละสองร้อยบาทพี่น้อง มื้อนี้วันที่เก้าเดือนหก สองพันยี่สิบห้าพี่น้อง เพิ่นจ้างลก เออ จ้างดำนาเนาะ นี่กาเพิ่นใหญ่กว่าของเฮาหน่อยหนึ่งตกก่อนเฮาสามมื้อ โอ้ หลานชายกำลังไถบ่หรือขาดนะ น้ำนี่ซ้ำนี่พอดีดำให้นี่ แต่คันให้ลุ่มนี่หน่อยแล้วคันให้นี่พอดีดำอยู่ ก็อยากกอยต้มหน่อยหนึ่ง กบหน่อยบ่รู้ยัง เขียดตะเอียดเนาะ แดดขนาดพี่น้องเลย ฉีดยาก็ยังบ่ทันแล้วเนาะมาบ้านก่อน นัดกับพ่อใหญ่อ้อยว่า สามโมงเพิ่นว่า เฮาก็สามโมงก็จังสิเมื่อ ไปเบิ่งเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อม ตอนนี้มาบ้านก่อนเนาะ ได้ข่าวว่า เอื้อยเพิ่นจ้างดำนาก็เลยมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยได้หลายส่ำใดเลย ใช่เลยทางข้าม พี่เนาะเอ้าไปทางนี้ก็ได้ แต่เก่ามันสิเป็นตัวนี้ ทางข้าม ห้วยน้อยขัน เออมีน้ำเนาะ ปัจจุบันเฮาพอบ่มีน้ำอันนี้พอมีน้ำ ปีนี้หลานชายบ่ทันได้ลงไปเลย ปีนี้หลานชายขึ้นมาเฮ็ดนา เออน้ำลายอีหลี ป๊าดโต น้ำลายขนาดเลย แถวนี้มีน้ำน้ำอยู่อีหลีพุ น้ำเต็มไร่เต็มคันเลย ได้ดำอีกหลายมื้อเด้นี่ ผู้เป่งใส่กันก็ได้ โอ้ ป๊าดโต น้ำหลายพี่น้อง โพ อันนี้หลายโพดได้เป่งพู้นแล้วนี่ นานี่ค่านี่เนาะ นาตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ อันนี้นาเขาอีกเจ้าหนึ่ง เขตโตที่ไถหุดนี่เนาะ พอดีเลย อ่าโต สะออนน้ำพี่น้องเอ้ย สะออนแต่น้ำ แต่บ่อยากสะออนแดด น้ำพอดีเลย แต่ยังน้อยดำนา โอ้ย คือว่าไฮ่นาจะแม่นว่าใหญ่ บัดพอใหญ่มาแล้วไคแน่ ไฮ่นากะบ่ใหญ่ปานใด พี่อ้ายเพิ่นกำลังหว่านกล้า เบิ่งแหน่เขาเจ้าดำได้หลายแล้วทางนี้ หลายเจ้าแล้ว เจ้านี้ก็ โอ้ ดำจนคุงแล้ว ของเฮาก็ได้จักไฮ่อะนะ หนึ่ง สอง สาม ไฮ่ที่สามกำลังดำ แต่คราวแต่ยังน้อย โอ้ย คันไถนา ไถนาดำแนวนี้นะ คาวเอางัวเอาควายนะพี่น้อง อาจจะแม่นว่ากบ เขียด ปูปลาหลาย ขาดนาไปแล้วก็ได้โลด ปลาข่อปลาดุก สักหาจกเอาตามฮู คุมื้อนี้บ่เห็นฮอดปลา จักไปทางใดหมด ทางนั้นเขาเจ้าก็จ้างคือกัน โอ้ย น้ำหลายอีหลี เต็มเลย โอ้ ขาดเรียบร้อยแล้วไฮ่นี่ ไฮ่นี้มีเฮาก็ไถแล้ว สะออนแต่น้ำอย่างเดียว โอ้โต น้ำอยู่ขนาด ฝนดีกว่าทางบ้านเฮาบ่ ทางบ้านนาโมงบ่ ทางนี้มีน้ำมาเลย ไฮ่โตผู้เพิ่นดำนี่สิเป็นไฮ่ใหญ่ที่สุดเนาะ แต่ว่าทางเทิงน้ำมันบ่อยากถึงปานใด พี่อ้ายเลาก็เลยเฮ็ดเป็นสองไฮ่ ตะกี้มันสิเป็นไฮ่เดียวกันเลย มันก็เริ่มดำมื้อนี้แหละพี่น้องนี่ มันก็ได้หนึ่งไฮ่สองไฮ่ ไฮ่ที่สามกำลัง เหลียวหาข้าวก็จะบ่อยากเห็น มันแดด แดดอีหลีอีหลอ โอ้ย แต่ว่ากล้าเพิ่นหลายขนาดพู้น หมดมื้อก็บ่หมดดำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มันก็เจ็ดคน ประมาณสิบคนสิบกว่าคน ข้าวเป้ยนะ
เข้าเข้าอีเต้เลิงหวะ
เออมีได้เพิ่นไม่ใช่ข้าวอันฮาวเลยบ่
เข้าอีเต้เลิงคล้ายๆกับเข้าอีเต้แดงอันนี้
อืม
เข้า
มีแม่นข้าวสิบเอ็ดสิบเอ็ดบ่
สิบเอ็ดยังยังทันได้ดำ
เออ
เข้าดอกก่อน
เออ
เข้างานน้ำมันน้ำลาย
วันละสองร้อยพี่น้อง ปาดโต
ขอได้
สิบ สิบคนพี่น้อง
เป็นเป็นน้ำส้มเนาะ
จักว่าน้ำฮ้อนมีจัก ปาดโต น้ำฮ้อนขนาดเลยพี่น้อง
เอาค่อยตั้งไว้ได้ ตั้งแล้วมันนอนบ่ อ้าวค่อยตั้งไว้ได้ตอนค่อยมานะมันยังนั่งอยู่ได้
มันฮ้อนมันก็เลยนอน
โอ้ย พวกนั้นมันเห็นโห มันนี่มันสิดิ้นโหแดดมันแล้วมันโห โอ้ มันเอานะเชื่อเดี๋ยวนี้นะ โหเราอยู่ต้องกลางหานะ มาเฮาหอม
เขตตัวนี้แล้วพี่น้อง นี่เขตไฮ่นี่เนาะ ตัวเทิงนี่ของเขาเจ้า ของเฮาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ดำ คันฝนตกมามีน้ำ ป้า แดดอีหลีหลอพี่น้อง ป้าโต โห ฮ้อนอีหลี น้ำฮ้อนอีหลีเนาะ สุกพอดีนะ โพดอีหลี ฮ้อนอีหลีหลอ เออ แดดอีหลีหลอ ฮ้อนก็ฮ้อน น้ำก็จนว่าต้มไข่ก็สุก โพดอีหลี
ตีนผู้คนก็จะสุกนี่
ได้ ลังมัน ลังมันจนแห้งเลยนะ
เออ
มันเป็นสดให้มัน แล้วเขาก็เริ่มมันใส่แตกขันก็ โอ้ ไปตากแดด
โอ้ย ฮ้อนขนาดพี่น้อง โอ้ ปวด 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 ปวด
แล้วหรือบ่หว่านอยู่บ้านนั้น
แล้วแต่ท่งผู้ติดกันนั่นแหละ หว่านท่งเดียวนั่นแล้ว
ตั้งแต่ไปหว่านก็ไปได้มันสิเข้ามันเลยสิบ่
ออกแล้ว มันกำลังเริ่มออก คักอยู่ เออ อัน คาดแล้วจั่งหว่านบ่
หว่านแล้วจะได้คาด
เออ คักอยู่
ว่ากล้ามันแตะงอกหมดแล้วเด้
อัน ของข้าวอันข้าวปูบ่
เออ ข้าวปู
อืม อันนี้ โอ้ย ข้าวลีบ จักข้าวลีบข้าวเปื้อหว่านนี่แต่จักจาก
อันนี้ก็ข้าวแช่แล้วเด้ ข้าวนะ
เออ ข้าวจะตกกล้าเลย
เออ ไม่ได้ข้าวลีบเนาะ
อืม อันนี้ โอ้ย จักมันสิเป็นแนวเลยแหละ ข้าวลีบเต็มอยู่ ของข้าวมีได้แช่เนาะ อันนี้ อันนั้น เออ ว่ามันก็โอเคแล้ว ของข้าวแช่เฮ้ย มันก็พอดีอยู่ ประมาณนิ้วมือหนึ่งนี่มีจัก ประมาณนี้แหละ คันมีกว่า อืม ฮ้องว่าลงฮอดดินแล้วมันออกเลยเนาะ เว้าแล้วก็ได้ อืม ผู้ฮ้องก็หว่านก็ได้เด้ เห็นว่าก็ ผู้ดำแล้วก็ได้ ปู้ ปีนี้แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดนาก็ดิ
เดือนเจ็ดพุ้นแหละตกกล้า
อืม แต่กะ เออ คันเว้านะ ซ่ำนี้เนาะ ตกกล้าเนาะ อันนี้นะ ดำนาแล้วบ่แล้ว ฝนตกมาหำมันเข้า บัดยามเกี่ยวน้องมันไวเกิน
แต่ว่าดำทุกปีนะ ข้าวผัดมีได้เป็นน้ำเหลือง น้ำเหลืองได้
อืม เขาบอกว่าข้าวงามเนาะ เออ ข้าวมันผัด มันนั่นมีเป็นอัน เออ เพราะว่าบ่ เออ โอ้ย ปีแล้วนี่ดอกเหลาหลายเลยเด้ นา หนานะก็นี่ โอ้ย ว่าเสียหายอีหลี
ไปดำที่เขานี่ดำสร้างคนนี่จะไปดำกกเลยที่เป็น
ดำแต่ละปีไปดำกกแล้วมันจังเป็นนะ
จักไปดำกกเลย จังที่เป็น
ดำนั่นเลยก็ดำแนวนั้นแล้ว
ได้แต่กล้าบ่ <laughs> มัดกล้าเต็มอยู่
เข้าเลอะเหล้า บัดซุมื้อนี้เฮ็ดนาสบาย ข้าวมันอยู่กับโขงเหล้า
เหล้าครับ โอ้ย เพื่อชนะ แต่เก่าขี้คร้านฮอดเยียะยาซ้ำเหล้าคู่มื้อนี้ก็ดี เออ ได้แต่โห่กับโห่
เอ้า ท่านบอก ยาเด้
ดำมื้อวานนี้เขาก็ต้องไปเห็นนะ โอ้ โห ดำแค่มือใส่ได้
หมดเป็นร้อยมาดผู้บ่เหิน
ขายละร้อยมัดช่องร้อยผู้แม่นอะ
มันคือคือเลี้ยวไปคือบางก็จ้อยอยู่
ห่วยเสื้อสีน้อยแม่นอะ ร้อยหั่นแล้ว
จะซื้อไรไปสิโพดสิ เจ้าของนาเพราะว่านาคือเดียวก็หมดกล้าเป็นตา
<laughs> ก็หมดเป็นตาเลยนะเนาะ เออเดียวหมดก้าเป็นตาหนึ่งเนาะ โอ้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย หาหม้องตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี